สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันดี
ไม่รู้
ไม่รู้ เดี๋ยวพ่อจะบอกให้ว่าเราทำอะไร วันนี้เราจะกินเลี้ยงในบ้านเบาๆปาร์ตี้เนาะ
อือหือ
ใช่ปะกินกุ้ง กุ้งใหญ่ไหมมาดูกุ้งว่าใหญ่ไหมนี่ กินกุ้งไหม กินกุ้งไหม กินไหม กินจุ้ง วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
ธันวาใช่ไหม
ใช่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 
วันนี้เป็นสิ้นเดือนธันวาก็คือพรุ่งนี้จะเป็นปีใหม่พรุ่งนี้จะเป็น
ใช่ ใช่
เพราะ
ปีใหม่จะเดือนที่บ้าน
พรุ่งนี้จะเป็นสองห้า หกห้าใช่ไหมวันนี้สองห้าหกสี่ นี่
ตัวใหญ่จังเลย
นี่ กุ้ง กุ้งแม่น้ำ
ตัวใหญ่จังอ่ะ
เดี๋ยวเราไปย่างดีกว่า นี่หอยแมงเอ้ย หอยแครง ปลาหมึก เนื้อย่างกุ้งย่าง นี่ตัวใหญ่นะกำเหลืองเหลือง เมื่อกี้ไฟแรงมันไม่สุก ใครจะจับ จับรางวัลมั่ง มีเงินรางวัลเอาไหม
เอาเอาห้าแสนเอาห้าแสนเอาห้าแสน
จับใช่ไหม อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราไปจับรางวัลกันดีปะ
ไม่ได้ห้าแสนหรอกปะได้แค่พันเนาะ
โอเคไหม มีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่รางวัลน้อยรางวัลกลาง
พันกลางระวังระวัง
ฮะ รางวัลกลางมีไหมเนี่ยรางวัลกลาง
อ้าวก็ระวังดังไก่
กลาง
ไก่
กลาง
ไก่
กลาง
ไก่
กลางกลางใหญ่ รางวัลเล็กหนึ่งร้อย ใช่ไหม รางวัลใหญ่สองร้อยรางวัลกลางรางวัลที่สอง รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งต้องเยอะกว่าดิใช่ไหมรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งสามร้อยรางวัลที่สองสองร้อย
ไม่ห้าร้อย
รางวัลที่สามหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมมีสามคนมีสามคนกับน้องโอเคไหม
ถ้ารางวัลใหญ่มันก็ต้องห้าแสน
โอเคไหม ถ้าใครจับได้ก็คือ เอามาคืนด้วย
วัดวัดทำไมไม่เอาไปซื้อไม่
คืนไหม อ่ะ จะถ้าถ้าหนูได้รางวัลหนูจะเอาไปซื้ออะไร
ไม่ไม่คืนไม่คืน เอาไป ซื้อของแพงๆ
ของแพงๆของอะไรแพงๆ
ของเล่นแพง
ของเล่นแพงของเล่นอะไรแพง
ไม่รู้อ่ะ ห้าพันอ่ะ
ถ้า ถ้าเอาไปจะไปซื้อของกิน หรือของเล่น
ของกินของเล่น
อ้าวมันจะพอเหรอจะได้แล้วแล้ววันนี้จะได้รางวัลใหญ่หรือรางวัลเล็ก
ปัง ปังใหญ่
รางวัลใหญ่แน่แน่ใจนะแล้วแล้วแล้วหอมจะได้รางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่
แน่ใจ ไม่โยได้ทุกใบ
อ่าแล้วถ้าได้จะไปซื้ออะไร ฮะถ้าได้แล้วจะไปซื้ออะไร
ฮะ ไปซื้อไอติมสิบบาทไม่
ไอติมสิบบาทได้รางวัลใหญ่ซื้อไอติมสิบบาท
อันนั้น
ฮะ รางวัลใหญ่ซื้อแค่ไอติมสิบบาทนะ
เออ
อะไรเหรอ
แล้วก็ ซื้อพวกปากกาไม่ก็ที่โรงเรียน
โอ้ยเป็นเด็กตั้งใจเรียนเลย
อะไรของหาย ไม่
เอ้ย เด็กตั้งใจเรียน
ไม่
พอเห็นกล้องแล้วก็ตั้งใจเรียนทันทีเลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจหนูก็ไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราไปดูตอนจับรางวัลดีกว่าโอเคปะ
ข้าวลงไปก่อน
บ๊ายบาย นี่ดูโชว์รู้โชว์โชว์ละครลิง <laughs> ใช่ละครลิงอะอันละครหมู
ไม่เป็น
ไหนพี่หอมมาอยู่ตรงนี้เลยนี่เด่นๆเลย เพลงนี้เด่นๆแล้ว
ไม่ใช่เพลงโปรด
ไหนให้ตรงนี้เต้นไงตรงนี้เต้นไง
ฮะ
แต่ตรงนี้เต้นไงแต่สะบัดหัว ใช่อะใช่อะใช่อะไหนก้มด้วยต้องก้มเหมือนท่าดิ
ต้องทำแบบนี้ฮะ
ต้องก้มเหมือนด้วยเหมือนด้วยให้เหมือนท่ามันด้วย
อ่า
ได้รางวัลใหญ่ไหม
ย่า
อ่าจะจับเป็นไหมเนี่ย
ใจ จ้ะ
นี้เราจะทำเบอร์เบอร์จับฉลากนะอ่า ดูว่าใครจะได้เท่าไหร่กันตอนนี้เป็น รางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทีเดียวว่า ใครจะได้รางวัลไหนกันบ้างนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยไป คุณมั่นใจไหมว่าคุณจะได้เบอร์อะไร
สอง
น้องไม่รู้ <laughs> รู้ไหมเนี่ยเขาทำอะไรเค้ก
ร้อย
หนูรู้ป่ะเขาทำอะไรกัน
จับฉลากเงิน
ได้ตังค์ คุณได้รางวัลคุณจะไปทำอะไรครับ
ที่ไอติม
ซื้อไอติมเท่าไหร่
ไม่เยอะ สิบบาท
<laughs> สิบบาท
ยี่สิบบาทสิบห้าบาท
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งอันลูกหนึ่งอัน
จับเลยจับจับจับ
ไม่จับนี่ลูก
อ่ะจับข้างในลูก จับข้างในจับข้างใน
หยิบยางมาหนึ่งอัน
หยิบยังหยิบยัง
อุ้ย
ได้ยังได้ยัง ได้ยังเอาออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมา
ไหนอะ
อ้าวไหนอ่ะ อ้าว
หยิบมาหนึ่งอัน
ถ้างั้น
หยิบมา
ไม่มีเลยอ่ะ
เร็วออกมาเร็วหยิบมาหยิบมา
หยิบมา หยิบมาหนึ่งอันเร็ว
หยิบมาเร็วหยิบมา
เออใช่ ได้แต่
ก็เอาลึกไปอ่ะมันก็ไม่ได้อ่ะดิ
อ่ะ
อ่ะแล้วหยิบมาหยิบหยิบหยิบแล้วหยิบมาแล้วมาเค้กหยิบออกมา
อ่ะหยิบมาหนึ่งลูก
นะ
อ้าวไม่หยิบทางนั้น เร็วเร็วเค้กหยิบแล้วหยิบหยิบหยิบออกมาพ่อเร็ว
อ่ะ
หยิบแล้ว อันหนึ่งถือไว้ถือไว้นะมาเนตาเคอาตาพี่ปัง
อย่าเพิ่งแกะลูก
โอเคตาพี่ปัง ถือไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะมีมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยืนนี้ก่อนเราจะมีรางวัล หนึ่งร้อยสองรางวัล แล้วก็สองร้อยหนึ่งรางวัลแล้วก็สามร้อยหนึ่งรางวัลรางวัลสามร้อยจะเป็นรางวัลใหญ่สุดนะ โอเคพร้อมยัง แกะอ้าวเค้กแกะแล้วอ้าวเค้กแกะแล้วอ้าวไหนอะได้เบอร์อะไรอะอย่าเพิ่งแกะหอมอย่าเพิ่งแกะดูทีละคน ไปเบอร์สี
เบ่อร์สี่
ไหนดูเบอร์สี่ใช่ไหมเบอร์สี่ใช่ไหม
สิบเจ็ดเหรอ
แต่แกะแกะเค้กแกะเร็วเร็วแกะเร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่แกะให้
อ่า อ่าเบอร์สี่เค้กเบอร์สี่อ่ะเสร็จแล้วปังมาแกะเร็ว
มาเดี๋ยวพี่แกะ
น้องถือของน้องขึ้นมาเลยลูก
หนูถือของหนูก่อนลูก
หยิบมา
ไหนของเค้กกับปังเบอร์อะไร
ประมาณรางวัลรางวัลนี่มันเป็นเลขหนึ่ง
เบอร์อะไรแม็กหนึ่งอ่าตอนนี้ของพี่หอมแล้ว เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
สอง
เบอร์สองหนึ่งสี่ไม่มีเบอร์สาม
อ่า
เราลองแกะเบอร์สามก่อนไหม
ดี
แกะเบอร์สามเนี่ยลองเอาเบอร์แกะเราเอาเบอร์สามเอาขึ้นเอาเอาเอามาแกะดู
เป็นคนสุดท้ายเลย
ไม่เอให้หอม
เบอร์สามดูเบอร์
ไอ้ปังได้เบอร์หนึ่ง
ดูเบอร์สามเบอร์สามเท่าไหร่กี่ร้อย
คนที่หนึ่ง
โอ้ยทำไมมันเยอะจังอะ ที่สองร้อยแล้วแสดงว่ามีคนได้หนึ่งร้อยสองคน ใช่ไหมแล้วก็มีเหลือรางวัลใหญ่แล้วตอนนี้ใครจะได้อ่ะ
หอมเบอร์อะไร
หอมเบอร์อะไร
สอง
เบอร์สองให้หอมไปแกะเบอร์สอง
อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปังเบอร์อะไร
นี่
เค้กเบอร์อะไรลูก
เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะ เราเรามาแกะพร้อมกัน อ่ะเค้กแกะแกะออกมา หนึ่งสองสามแกะเลย เท่าไหร่เค้กได้เท่าไหร่ อ้าวฟังได้สามร้อย ฟังได้รางวัลใหญ่พี่หอมได้หนึ่งร้อย เค้กก็ได้หนึ่งร้อย อ่า
ไหนได้อะไร
อ่าปังได้นี่คือคนที่ได้รางวัลสามร้อย เอ
โชว์
อ จะไปกินอะไรดีเนี่ย
ชาบู
ชาบูโหกินชาบูด้วย มันไม่แพงไปเหรออันเนื้อหนูได้อะไรแต่หนูบอกจะเนื้อได้รางวัลใหญ่
เป็นไง
อ่าได้รางวัลเล็กสักงานแล้วสองร้อยก็ไม่ได้ <laughs> โชคร้ายไหมโชคร้าย <laughs> ตอนนี้ได้ซื้อติมจะซื้อติมเท่าไหร่
ที่แบบก็แกว่ามันมีเท่าใหญ่
อันนี้ได้ได้ได้ซื้อติมสิบแท่งเลยเนี่ยสิบบาทอะ ชอบไหม หรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบคืนมาเลย
ใช่
<laughs> ชอบใช่ไหมนี่หนูก็ได้หนึ่งร้อยนี่เห็นไหม โอเค
เอาซองหาย
สวัสดีปีใหม่ บ๊ายบาย มืดแล้วเสียงพลุดังสนั่นเลย โอ้ ดังสนั่น นี่ก็มี ว้าวไม่เห็นเลย